สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์คอลัมน์ทวนกระแสข่าวโดยคุณสุทินวรรณบวรมานำเสนอครับ มินออนไลน์มั่นใจเลือกตั้งพม่า 2025 ด้วยการสนับสนุนอย่างแข็งขันทุกด้านจากจีนซึ่งเป็นเพื่อนบ้านชายแดนติดกัน ผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมายืนยันพร้อมจัดการเลือกตั้งในปี 2025 แถลงการครบรอบ 4 ปียึดอำนาจวันที่ 1 กุมภาพันธ์ รัฐบาลทหารเมียนมาต่อภาวะฉุกเฉินอีก 6 เดือนโดยให้เหตุผลว่า จำเป็นต้องใช้อำนาจบริหารเพื่อเตรียมเลือกตั้ง แถลงการยังยืนยันคำมั่นที่ให้ไว้ในวันขึ้นปีใหม่ พลเอกอาวุโสมินอองไลน์ผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมา กล่าวถึงการจัดการเลือกตั้งระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์ปีใหม่ ที่มีการเผยแพร่ในสื่อของรัฐว่า เขามุ่งมั่นที่จะจัดการเลือกตั้งที่เสรีและยุติธรรม ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของสภาบริหารแห่งรัฐให้สำเร็จในปี 2025 คำกล่าวของผู้นำเมียนมามีขึ้นในวันเดียวกับที่สื่อของเมียนมาได้รายงานผลสำรวจสัมมโนประชากรของเมียนมาในวันที่ 1 มกราคม ซึ่งเป็นการเตรียมการสำหรับการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นว่า ประชากรเมียนมาในปี 2024 มี 51.3 ล้านคน ซึ่งลดลงเล็กน้อยจาก 10 ปีก่อน การสำรวจสัมมโนประชากรที่ได้รับการสนับสนุนเครื่องมือเทคโนโลยีล้ำสมัยและกำลังคนจากรัฐบาลปักกิ่ง ทำให้การสำรวจสัมมโนประชากรที่เคยใช้เวลาหลายปีสำเร็จลงได้ภายใน 6 เดือน ทำให้พลเอกมินอองไลน์มั่นใจว่า จีนแผ่นดินใหญ่จะช่วยผลักดันให้การเลือกตั้งผ่านไปได้ สื่อเมียนมารายงานด้วยว่า ชาวเมียนมานับแสนคนออกมาเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ในวันที่พลเอกมินอองไลน์ประกาศความมุ่งมั่นจัดการเลือกตั้ง วันที่ 31 ธันวาคมที่ผ่านมา เมืองใหญ่หลายเมืองของเมียนมาโดยเฉพาะในร่างกุ้งมันดาเลและกรุงเนปิดอร์ ต่างมีการจัดงานเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มีประชาชนจำนวนมากออกมาร่วมเคาน์ดาวน์กันอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง โดยผู้ว่าราชการเมืองร่างกุ้ง ได้มีการยกเว้นประกาศห้ามคนออกจากบ้านยามค่ำคืนเป็นการชั่วคราว เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ออกมาร่วมเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ การจัดงานเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มีประชาชนจำนวนมากออกมาร่วมเคาน์ดาวน์กันอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง ส่วนที่กรุงเนปิดอว์ พิธีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ถูกจัดขึ้นที่สนามกีฬาซึ่งสามารถจุผู้คนได้มากถึง 30,000 คน โดยพิธีได้เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาคม กระทั่งสิ้นสุดลงหลังผ่านพ้น 24 นาฬิกาของวันที่ 1 มกราคม ซึ่งเป็นช่วงเริ่มต้นปีใหม่ การเฉลิมฉลองปีใหม่ในเมืองใหญ่ผ่านไปโดยไม่มีเหตุการณ์ร้ายใดๆ แสดงว่ารัฐบาลควบคุมสถานการณ์ในประเทศได้ ซึ่งตรงกันข้ามกับสื่อตะวันตกปั่นกระแสความสำเร็จของฝ่ายต่อต้านว่า ฝ่ายต่อต้านยึดเมืองใหญ่ได้ 70% ทั่วประเทศเมียนมา ในเวลาเดียวกัน จีนซึ่งมีผลประโยชน์มหาศาลในเมียนมา พยายามให้เกิดความสงบและจัดให้มีการเลือกตั้ง เพื่อให้รัฐบาลประชาธิปไตยหาข้อยุติความขัดแย้งหลังเลือกตั้ง เดือนกรกฎาคม 2567 กองกำลังพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยเมียนมา ประกอบด้วยกองกำลังชาติพันธุ์โกก้าง ตะอาง และอาระกัน รุกรบคืบหน้ายึดเมืองจากแนวร่วมเมียนมาได้เมืองหลายสิบเมืองทางเหนือรัฐฉานใกล้ชายแดนจีน ปักกิ่งเรียกร้องให้หยุดยิง และเมื่อพันธมิตรฝ่ายต่อต้านดื้อรั้น ทางการจีนจัดให้มีการซ้อมรบใกล้ชายแดนจีนเมียนมา ตามมาด้วยการปิดชายแดนตัดเส้นทางค้าขาย จนเมืองที่ฝ่ายต่อต้านยึดได้ขาดแคลนยารักษาโรคและอาหาร ถึงเดือนตุลาคม กองกำลังพันธมิตร3ฝ่ายหยุดยิงโดยปริยาย แต่ไม่ยอมคืนเมืองที่ยึดได้ให้เมียนมาตามที่จีนต้องการ เดือนพฤศจิกายน ผู้บัญชาการทหารโกก้าง พร้อมด้วยรองผู้บัญชาการทหารวาถูกกักตัวในเมืองยูนนาน ฐานขัดขืนไม่คืนเมืองล่าเสี้ยวให้เมียนมา ต่อมาตาอ่างประกาศหยุดยิงฝ่ายเดียว และกองกำลังอารักันถอนตัวจากพันธมิตร3ฝ่ายย้ายไปรบรัฐบาลในยะไข่ เสียงปืนทางเหนือรัฐฉานเงียบลงตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 67 14 ธันวาคม กองทัพโกก้างประกาศหยุดยิงฝ่ายเดียวและพร้อมเจรจากับรัฐบาลทหารเมียนมา สรุปว่าสงครามทางเหนือรัฐฉานตั้งแต่ปฏิบัติการ 2017 จนถึงวันที่ฝ่ายต่อต้านประกาศหยุดยิง และพร้อมเจรจากับรัฐบาลทหารเมียนมา จีนมีบทบาทสำคัญที่สั่งให้ฝ่ายต่อต้านหันซ้ายหันขวาได้ ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมาในรัฐฉานไม่ว่าจะเป็นโกก้างตะอางและวาล้วนแต่เป็นอดีตพรรคคอมมิวนิสต์เชื้อสายจีน ดังนั้นความผูกพันทางด้านเชื้อชาติและอุดมการณ์จีนกับฝ่ายต่อต้านจึงเป็นเนื้อเดียวกัน เนื่องจากโกก้างตะอางและวาล้วนแต่พึ่งพาจีนตั้งแต่อาวุธอาหารและการค้า จึงไม่น่าประหลาดใจเมื่อจีนต้องการให้มีการเลือกตั้งในเมียนมา กลุ่มต่อต้านเชื้อสายจีนต้องทำตามที่ปักกิ่งต้องการ สำนักข่าวครูไทยของฉานใต้รายงานเมื่อวันที่ 29 ธันวาคมว่า กองทัพอารักันออกแถลงว่า ปัจจุบัน AA พร้อมจะแก้ไขปัญหาด้วยวิถีทางทางการเมืองมากกว่าทางทหาร และจะดูแลคุ้มครองโครงการลงทุนของต่างประเทศในรัฐยะไข่ ไม่ว่าทหารเมียนมาหรือ NUG เป็นรัฐบาล ยะไข่จะไม่แยกตัวจากเมียนมาเป็นประเทศอิสระ แต่จะขอปกครองตนเองแบบว้าและเมืองลา เป็นที่น่าสังเกตว่ากองทัพอารักันออกแถลงการพร้อมเจรจากับรัฐบาลทหารเมียนมาในวันเดียวกันที่มีรายงานว่า จีนส่งเจ้าหน้าที่เทคนิคประมาณ 500 คนไปที่เมืองเจ้าผิว รัฐยะไข่ เพื่อติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์และกล้องวงจรปิดให้โครงการท่อน้ำมันและก๊าซธรรมชาติของจีน ส่วนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยติดอาวุธของจีนจะเดินทางมาปฏิบัติหน้าที่แทนทหารเมียนมาในภายหลัง พิเคราะห์จากท่าทีอ่อนลงของกองทัพอารักันอนุมานได้ว่า กองทัพอารักันซึ่งเป็นกลุ่มต่อต้านสำคัญในรัฐยะไข่ที่สื่อตะวันตกรายงานว่า กองทัพอารักันยึดได้ 17 ใน 21 เมืองของรัฐยะไข่ AA คงคิดว่า แค่เจ้าหน้าที่ทางเทคนิคจีนยังส่งกำลังมาประมาณ 500 คน แล้วถ้าเป็นหน่วยรักษาความปลอดภัยติดอาวุธจีน จะส่งกำลังมามากเท่าไหร่ถึงดูแลคุ้มครองผลประโยชน์ของจีนทั่วเมียนมาได้ เพื่อความอยู่รอดทางการเมือง กองทัพอารักันร่วมมือกับจีนเหมือนกับพันธมิตรทางเหนือรัฐฉาน เช่นโกก้างตะอางและว้า น่าจะได้ประโยชน์กว่าตามก้นอเมริกาที่อยู่ไกลออกไป ต้องยอมรับความจริงว่า เมียนมาเป็นสนามแย่งชิงทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างปักกิ่งกับวอชิงตัน ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมาไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือ NUG ซึ่งเป็นรัฐบาลเงาฝ่ายนางองซานซูจี และกองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือ PDF ตลอดถึงกองกำลังชาติพันธุ์ต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมาที่อยู่ใกล้ชายแดนไทย ล้วนได้รับการสนับสนุนจากวอชิงตัน ส่วนปักกิ่งซึ่งมีผลประโยชน์มหาศาลจากแก๊สน้ำมัน โครงสร้างพื้นฐานและเศรษฐกิจการค้า จีนจึงจำเป็นต้องเป็นพันธมิตรกับรัฐบาลทหารและฝ่ายต่อต้านหลากหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายต่อต้านเชื้อสายจีน บทบาทของปักกิ่งกับวอชิงตัน จึงแตกต่างกันในการบริหารจัดการวิกฤตการเมืองเมียนมา จีนซึ่งมีชายแดนติดกับเมียนมา ที่ต้องใช้อิทธิพลทั้งเศรษฐกิจการค้าและความมั่นคง จึงมีรายงานตลอดมาว่าจีนใช้เงินมหาศาลในการร่วมทุนกับรัฐบาลทหารเมียนมา ในเวลาเดียวกัน จีนก็ช่วยเหลือกลุ่มต่อต้านด้านอาวุธ และปัจจัยให้กลุ่มต่อต้านหลากหลาย เพื่อใช้คุ้มครองผลประโยชน์ของจีนในเมียนมา ไม่ว่าจะเป็นท่อส่งแก๊สท่อส่งน้ำมัน ตลอดถึงโครงการพื้นฐานที่บริษัทจีนได้สัมปทานจากรัฐบาลเมียนมา มีรายงานอย่างไม่เป็นทางการ และไม่สามารถยืนยันได้ว่า จีนมีกองกำลังติดอาวุธหลายหมื่นคนประจำการในเมียนมา ในรูปแบบของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกระจายอยู่ทั่วเมียนมา เพื่อคุ้มครองผลประโยชน์ของจีน ในบางโอกาสเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็ช่วยสนับสนุนฝ่ายต่อต้าน เช่น ปฏิบัติการในเมืองเล่ากาย ด้านวอชิงตันก็สนับสนุนฝ่ายต่อต้านทางด้านปัจจัย อุดมการณ์ทางการเมือง ในข้ออ้างประชาธิปไตย โดยการเน้นปฏิบัติการข่าวหรือทำโฆษณาชวนเชื่อเป็นหลัก ดังนั้น ข่าวฝ่ายต่อต้านคืบหน้า ข่าวรัฐบาลทหารเมียนมากำลังล่มสลาย ล้วนเป็นข่าว I.O. ของวอชิงตัน นอกจากนั้น วอชิงตันยังใช้พรรคการเมืองในประเทศเพื่อนบ้าน และสมาชิกอาเซียนบางชาติต่อต้านกดดันรัฐบาลทหารเมียนมา ปี 2025 ที่มาเลเซียเป็นประธานหมุนเวียนอาเซียน สมาชิกอาเซียนบางชาติ แสดงตนเป็นปฏิปักษ์พลเอกมินอองหลายออกหน้า และประกาศจะไม่รับรองการเลือกตั้งของเมียนมา รอดูกันว่าปี 2025 มีเลือกตั้งเมียนมาเป็นเดิมพัน ปักกิ่งกับวอชิงตัน ใครแน่กว่ากันในอาเซียน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ